พูด
เดี๋ยวจะเอาให้เพิ่นก่อนจังน้อยต้มมัน
ปลามีแต่ไข่
เพิ่นก่อนจังน้อย
ไข่ดิพี่ไข่
บ่ปิ้งก็ได้ กินต้มกินหยัง
เอาอันนั้นมันออกก่อน ขี้มันออกก่อน แล้วเอาไข่ออกทีหลัง
ขอกินขออยากอย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อ
ลูกหลานมา คันน้ำบ่หลายเพิ่นบ่ค่อยทักดอก
แม่น
น้ำหลายเพิ่นอยากทักขึ้นให้เห็นเลยได้ บ่แม่นบอกเพิ่นบาปเด้ คันน้ำหลาย โอ้ย ได้แล่น
ให้เพิ่นแล้ว มันก็ต้มสุกให้เพิ่นแล้ว มันก็บ่ยากเด้เนาะ
ยาย ให้เพิ่นกินก่อนเฮาน่ะดีแล้ว
เออ ให้เพิ่นกินต้ม ลุงเลี้ยงมื้อนั้น มื้อนั้นบ่ มื้อนั้นอีนุชส่งเมา
บ่
อีนุชที่ว่าเฮ็ดงานอยู่อันนี้
เพิ่นมาบ่
งานนั่นอิหยังล่ะ
หน่วย โอ้โห ไอ้นุช
นุชบ่
มีนุช
เฮ็ดงานอยู่อันนี้นะลูก
ขี่มอไซค์
หือ เขาเฮ็ดงานอยู่พวกอันนี้ ผีบ้าน่ะนะ ศูนย์ผีบ้าน่ะ
บ่
เป็นหัวหน้าของศูนย์ผีบ้า
หน่วย
นุชไหน นุชบ้านแก้งนุชไหน
บ้านแห้ง
เออ มันก็บ้านหางแยงก็มันมาอยู่บ้านแก้งนี่บ่แม่นบ่นำลูกพี่น้องมันนั่น
เขามีเฮือนเขาอยู่พุ้น แต่ว่านุชเด็กน้อย
ข่อยว่ามันผู้เดียวกันนั่นล่ะนี่ เออ ข่อยว่าบ่น่าผิดพลาดนะ แต่มันได้ไผญาติตะ
บ่ทันได้ผัวเด้ มันมัก มันได้ท้อง
มันนี่ล่ะ มันเลิกกัน
มันนั้นมัน
ขับรถอัน
บ่ผัวมาแต่กันทะล่มพุ้น
หายากอยู่เด้
หายากได้กันทะล่ม มื้อเช้าไปเอางัวออก
ยาก งัวหยังวะ ไปซื้อหญ้า
ซื้อโตมาไกลเหรอ
ซื้อโตมาแต่กันทะล่ม ขี่รถอันนี้สูบใหญ่พุ้น
แป๊บเดียว
บ่มาขัดแดงเอ้ย แดง
เด้อ
มา
พ่อครัวมาแต่กันทะล่ม รู้ไหมก็เอาปลามา
ปลามันเปื่อยไปหน่อย
เอากิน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  นี่ซ้อน สดใส่แต่เขาไปเอาเขาเนี่ย
เอาเขาเนี่ย
นี่ครับ
มาไง
ครับผมนั่งนี่ดอก มัน
นี่ ถ้าทั้งพี่ ใกล้ๆ ถ้าทั้งพี่นั่งเลย นี่มาทั้งพี่ ปล่อยทั้งพี่
ขึ้นจ้างนี่ถือว่า
พี่บักเขือ
เจ้าเอาตัวหลายๆ
เอาวางใส่พื้น
บ่มีผู้กินโทนำ
นี่มาทั้งพี่
นี่เราโท เราโท บ่แม่นสไปร์เด้นี่
กินก่อน กินก่อนลูก กิน
ใส่มาหน่อยโพด
เออ
จ้ะ
เรียกสอนไรเลย
ซ้อน
หลายคนละซ้อน
เออ บ่มีดอกซ้อน คันบ่พอ ในซ้อนในกระเป๋าก็มีอยู่อันหนึ่ง
เดี๋ยว
ในกระเป๋าข่อยบ่เคยขาดดอกซ้อน เพราะว่าเป็นซ้อน เฮาไปเฮ็ดงานแม่นบ่ เฮาพกไว้ โอ้ ลูกทุ่งแท้เด้นี่
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่ง ลูกทุ่งแท้
โอ้ย น้ำ
สาโท สาโทนี่ เอาทายหม่องลิ้นนี่ สาโทนี่ของแท้เลยนี่
ลูกก่อน พูดไปนั่งไหมเออ
เดี๋ยวมันจะบ้านเดี๋ยวคืน
นั่งลง
เดี๋ยวคืนพลอย
นั่งลง
เออเดี๋ยวแต่เงียบ
กินกินที่หลังก็ได้ดอก